ป้า
สวัสดีครับเดี๋ยวพาชม
บ่ได้เลี้ยงง่ายดอก แค่
กัวนะครับ ชาโลเล่นะ เลี้ยงมาจากปีแล้วครับ
เราเลี้ยงเลี้ยงมามาสี่ห้าปีหรือป้าก็ขายไปแล้วสามตัวตอนนั้นนั่นแข้งสามตัวป้าก็ขายแสนกว่าเด้
เดี๋ยว บาท
ตอนนั้นป้าแจ้ขึ้นไปขอนแก่นน่ะเด้
แจ้ไปขายขอนแก่นป่ะ
แสนสามป้าเอา
อันนี้ก็ชาโลเล่
อันนี้ชาเล่
เล่ครับ
อีนี่กับลูกอีนี่เด้
นะครับ
อีนี่ลูกอีนี่
นี่นะ
แม่น
ปาดงามแท้
เซิร์งแล้วเนี่ยอีลูกมันก็เซิร์งแล้ว
อืม
ว่าอีเล่นั่นน่ะแม่บักแดงๆ
ครับ เขาซื้ออยู่ระยองนี่บ่ครับ
ป้าก็ซื้ออยู่นี่ละเขาไม่แก้วนี่ละ
คำว่าแก้ว เนี่ยครับพาชมครับ คนอีสานบ้านเฮาครับคนสารัก แวงน้อยขอนแก่นครับ มาเสาที่อยู่ระยองเลี้ยงงัวนะครับนะครับ
นั่นน่ะ บีบัตเตอร์หรอกนะบักแดงๆน่ะ
ตัวแดงบิ๊กมาเตอร์ครับ
บีบัตเตอร์
อืม เลี้ยงงัวอยู่นี่สี่ปีแล้วมาครับ
ปี
ครับ
ห้าปีแล้วล่ะ
อ๋อ
เก็บสวน
หญ้าธรรมชาติ
เกี่ยวที่ป้าปามเลย
ป้าปามนั่นบ่ครับ
ป้าปามเท้าเห็นไหม ทางไปใช้สุพรรณเห็นไหม
อืม ตัวนี้ท้องบ่เนี่ย
ห้อง ลูกมันน่ะเด้
อ่ะ
บักหนาแดงหุ่นเด้
อ๋อตัวนั้นนะ
อันว่าข่อยจำแต่ว่าเป็นยังไงข่อยเลี้ยงอันซื้อมาน่ะโตผูมาโยนข่อยสามโตกับโตผูเบิดไหมที่นี่เนี่ย
ตัวขาวบ่ครับ แม่นี่นะ
เอออยู่นำเขาก็สิแม่นโตผูใดบุเขาไม่ปล่อยมันมา
อืม
ว่าผู้ขายไปออกมาเป็นตาโตแม่ขายไป
ครับ
ขายไปมันเป็นต้นเลยได้แสนกว่า
ปีที่แล้วบ่
มันออกต้นที่ที่ไหวขายไปน่ะหัวโลน
มาล่นออกโบด
อืม
สามตัวแสน
อืมแสนสาม
อ๋อ
ก็พารถน่ะละสามพัน
ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
แม่น
โอ้
ช่วงนั้นว่าท่านไหนที่ที่ว่ามันว่าท่านไหนลงน่ะนะ
เป็นเป็นลูก เป็นลูกงัวเจ้าของเลยบ่
วะ คือว่าแม่สาวมาจากสระแก้ว
ครับ
มาออกลูกอยู่นี่
อืม
เออบัดนี้ก็ตัวที่สามน่ะลูกอีนี่เด้
ครับ
ลูกอีนี่ได้ แปดเดือนขายไปนั่น ลูกมันได้สามเดือน
ครับ
ที่ขายไปแสนสามน่ะ เดี๋ยวนี้เขาได้ตัวแม่อีกแล้วงามคือหยังคือมันสัตว์แล้วจังปล่อยไปนะ
งัวเฮางัวเฮาขังคอกตลอดเลยใช่ไหม
บ่ได้เขาก็ขังของตลอด เพราะว่าเตียป้ากับปล่อยออกไปข้างนอกอยู่
นั่นนั่นก็ออกปล่อย ปล่อยออกไปอ๋อครับ
ป้าว่าได้ว่าสิเอาไว้นี่ตลอด
อืม
มือใดมีธุระก็คือเอาไว้ไง
อืม
เที่ยวงานนะกะไปธุระ นี่มื้อนี้เดี๋ยวไปซื้อคอกเอาไว้ในคอก
ครับ วันนี้คือเฮาเฮาเฮ็ด
นี่อะไร
ให้แตงโมนำแม่นบ่ครับ
เงี้ย วันนี้ให้ญี่ปุ่นอีกเด้ป้าสิลงแตงโมทาง
ฟังฟังทางปุ่นนะ
เออป้ากันป้าใหม่ไปเนี่ย
อืม
ก็สิเห็นตัวผ่านมาป่ะนั่น
ครับ แล้วไอ้หญ้านี่ธรรมชาติอย่างเดียว
ธรรมชาติอย่างเดียวว่าไม่ปลูกว่าเสียวมาปลูกละอยู่ขอนแก่นนั่นน้องว่าตัดไว้ให้
หญ้าหยังครับ
หญ้าหวานนั่นไหม ก็เลยว่าถ้ากันมาปลูกกะสิหกไปจังน้ำหนึ่งมันหญ้าหลายอยู่แถวนี้
ว่าว่า หญ้าหวาน แต่แถวระยองหญ้าธรรมชาติมันหลายเนาะครับ
แม่น เออไปนั่นเกี่ยวพูดแล้วไปเกี่ยวน้องใหญ่พูดแล้วน้ำทางทางน้องใหญ่พูดแล้ว
โอ้ ไปไกลตอนนี้
เท้าเดียวก็ได้เต็มคันรถมา
อ๋อ
แกแอนนะ
คันคันรถหนึ่งอะ
ไปข้าวเดียวนี่ยัดมา
อยู่ได้จักมือคันรถหนึ่งนะครับ
มือเดียว
มือเดียว นะครับ
นี่ก็ท้องก็สิออกประมาณเดือน กุมภาเนี่ยอีขาวๆนี่
อ๋อครับ
เพราะว่าอีนั่นเขาก็สัตว์ตรงนั้นจะสิผ่านมาผ่านน่ะ สองยี่มือเดียวกันนี่อีซาเลสองยี่เนี่ย วันที่แปดจังสิฮูว่าสิผ่านมาผ่าน พอมันขึ้นหลายเที่ยถ้าป้าว่าสัตว์ไงป้ามันตัวหน่อยอยู่ ไป ป้าสิไปพุ่นต่อเด้
ครับผม โอเค
เบิ่งได้หมาตัวดำๆมันจะหายได้มีสองตัว
ครับเดี๋ยวผมก็ไปละครับโอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับผมโอเคครับ